ฌอเบ็ทพาเนี่ยสวัสดีค่ะอยู่กับช่อง SHERBET FUNNY
พ่อเอ็มพ่อเอ็มเหรอลูกฟันนี่
เอ็มลาบ้า
พ่อเอ็ม
อุ้ย
พ่อเอ็มไปช่วยถ่ายคลิปเซเว่นหน่อย วันนี้แม่อุจะซื้อน้ำให้เฌอเบ็ทกับออมเล็ตคนละขวด เพียงสิบหกบาทเท่านั้นพ่อเอ็ม
เอาออมเล็ตก็หลับอ่ะ
ออมเล็ตตื่นแล้วลูก ค่อยๆเปิดนะ
ห
สิบหกบาทเท่านั้นแม่
นูและไม่ดับคนเดียวเลย
เอ้าทำไมเฌอเบ็ทเก่งจังเลยอะแม่อุจะ
น้ำอะไรน้ำอะไรสิบหกบาท
แม่อุจะซื้อน้ำให้คนละขวด แต่ว่าจ่ายแค่สิบหกบาท
น้ำสิบหกบาทต้องเป็นน้ำสไปซ์ของโปรดออมเล็ตแน่เลย
อุ้
ขวดละสิบหกบาท
ย
ไม่น้าสีม่วงแน่ๆ สีม่วงยี่สิบ
สีม่วงยี่สิบระวังรถนะลูก
เฮ้ย
ใช่ไหมพ่อเอ็มใช่ไหมโอ้
สองขวดสิบหกบาท
น้ำของโปรดออมเล็ตเลยนะ
จริง ๆ มันขวดละ
ขวดละเท่าไหร่ออมเล็ตสิบหกบาท
สิบหกบาทเหลือขวดละกี่บาทเนี่ย
เฮ้ยมามาเป็นได้ยังไงอะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
ได้สองขวดตกขวดละกี่บาท
เอาไหม
หกบาท
เอ้ายังขวดละสิบหกบาทอยู่
นี่ดูดีๆออมเล็ตดูดี
ตอน
สามสิบสอง
สามสิบสองมาสองขวด แต่อันนี้เขาลดราคาสองขวดสิบสิบหกบาท
หนึ่งบาท
ตกขวดตกขวดละกี่บาท
ตกขวดละสามสิบสองบาท
อ่ะเอามานี่ก่อนแป๊บนึง
ตกขวดละกี่บาทไม่รู้แต่ที่รู้ๆตกเลขแน่นอน
ๆจูนหน่อยจูนหน่อย จูนหน่อย
อันนี้ปกติมันขวดละสิบหกบาทสองขวดสามสิบสองถูกไหมสิบหกคูณสองเป็นสามสิบสองแต่วันเนี้ยสองขวด
ครับ
สมมติ
หนึ่งแถมหนึ่งก็คือสิบหกสิบหกบาทได้สองขวด
หนึ่งแถมหนึ่ง
ตกขวดละกี่บาท
สามสิบสองบาท
ไม่น่าส่งเรียนเลย
เหนื่อย เออ ไม่น่าเลย
เอาไหมอ่ะสิบหกบาทได้สองเอามือมาหกเอามือมาหกเอามือมาหกอ่ะสิบหกบาทเนี่ยได้สองขวด อ่ะตกขวดละเท่าไหร่
เอะอันนี้หก อันนี้หก
มั่วละไม่ก็มั่วละ
ล้อเล่นล้อเล่น
หารดิสิบหกหารสองเนี่ย
หกสอง
เจ็ดอะไร เจ็ดสอง
เจ็ดสองยี่สิบสี่
เจ็ดสองสิบสี่
เจ็ดแล้วก็แปดสอง
แม่โอก็มั่ว
แปดสองอะไร
แปดสอง
แปดหนึ่ง
อ๋อสิบสอง
แล้ว 12 มาจากไหนครับเนี่ยพี่ออมเล็ต
เอาโอ้โหออมเล็ตออมเล็ตไม่ไหวแล้วออมเล็ตหนักแล้วแหละ
อ๋อสมมติเราซื้อ สมมติถ้าเราซื้อหนึ่งอันแบบมันจะสิบหกบาท แต่เดี๋ยวไม่หนึ่งแถมหนึ่ง
เท่ากับตกขวดเท่าไหร่ล่ะ
เออ ตกขวดละเท่าไหร่
สิบหก
แปดคูณสิบสอง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
สิบหกหารสอง
แป๊บนึง
ไป
แปดสองอะไรออมเล็ต
แป๊บนึงสามสิบสอง
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก
แป๊บนึง
สติค่ะลูกไป
แป๊บนึง
อยู่คนเดียวเหอะเหนื่อยกับออมเล็ตมากเลยพ่อเอ็มยังงงอยู่เหมือนเดิมนะพ่อเอ็ม
นะ
ยังงงอยู่เหมือนเดิม
เพื่อนๆคอมเมนต์บอกเลยนะไม่ไหวออมเล็ตนี่ไม่น่าส่งเรียนเลย
เออ เออ เอาอะไรเฌอเบ็ทเอาอะไรเฌอเบ็ท
ลูกก็บอกตกขวดขวดละสิบหกบาท
ขวดละสิบหกบาทที่ไหนเล่า
สิบหกหารสองเท่าไหร่ลูก บอกให้แปดสองเท่าไหร่คะแปดหนึ่งแปดแปดสองเท่าไหร่คะ
หก
เออ แค่นั้นเอง
ก็บอกว่าสิบหก
มันไม่ใช่ขวดละสิบหก
ขวดละแปดบาทจ้า
อุ้ยมีอันนี้ด้วยมีแก้วใหม่ด้วยชิ้นกัน
เอามาอีกดิเอามาอีก
โอ้ยน้าไปโรงเรียนไหม
เอามาอีก
อยากเอามาเพื่อนหนูเอาไปเลยมาก
อะ เหรอ
ไม่รู้เอาอีกได้ไหม
ได้ค่ะดีค่ะ
ถูกดี
เหมาเลยแม่เหมาเลยแม่พ่อเอ็ม
นี่ตกขวดละแปดบาทเองถูกมาก
เดี๋ยวน้องๆ FC บอกว่าแม่อูเหมาหมด อดกินอีกทำไงอะ
มาขอ มาขอนี้ได้ไหม
เอามาอะไรวะ เอาอีก
น้ำอะไรเนี่ย
เฮ้ยแม่อูดูกดไหมว่ามีหมุกกรุบไหม
ไม่รู้ล้วงเข้าไปดูดิจะหมุนซอยแล้ว เอาไม่ล้วงไปอีก
หมดไหมหมดยัง
เดี๋ยวให้มันเข้าไปในตู้ล้วง
นี่ทำไมน้องได้ชินจังอ่ะ
ออมเล็ตออมเล็ตกี่ขวบแล้ว
เอาเอาออมเล็ตมาล้วงอีกดิออมเล็ตมาล้วงอีกลูกเชอร์เบตล้วงให้หน่อย
เร็ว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 
เป็นเด็กเบบีอ่ะ
นี่นี่นี่รูนี้รูนี้ใครล้วงเข้าไปถึงบ้าง
ลูกลูกออกมา โอ๊ย
โอ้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 
พอดีเลยพอดีเลย
ออกมาออกมาแขนสั้นออกมาก่อนให้พี่ออมเล็ตล้วงให้ อีกสองขวด
อาชินตันนะ
เอามาอีกสองขวด
เอาไปที่อันดับชิน
หมดแล้ว
หมดแล้วเหมา
ตัน
หมดแล้วเหรอ
เลย
มีแค่นี้เองเหรอ
เดี๋ยวเพื่อนๆมาหมดหมด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สุดอันนี้สุดอันนี้คือสุด
เหลือ
เอา
มาก
ขวดเดียวหรือเปล่า
สองเอาสองเอาสองเอาสอง
หมดแล้ว
ก็เอาสองขวดไงลูกถูกแล้ว
พอดีเลย
นั่นแหละ ถูกแล้วค่ะ
เหมาเหมา
หกสิบหกคูณหนึ่งสอง
เหมาเลยนะ
อย่าคิดเลยอย่าคิดเลยง่ายๆคิดไม่ได้อย่าอย่าคิดเลย
เออออมเล็ต
หกหนึ่งหก
ใบให้กันแล้วอะไรก็แล้วยังไม่รู้เลยเนาะพ่อเอ็มซื้อน้ำให้แม่อูกินสักขวดได้ไหมหิวน้ำ
มามาดูนี่
อ่านั่นเป็นอะไรคนนั้นเป็นอะไรก่อน
มาดูนี่ชินตัน มาดูนี่ขนมชินตัน
เป็นอะไร
ขนมชินตัน
ชินจัง พูดดีพูดให้ถูกด้วยค่ะ
ชินตัน
พ่อเอ็มอยากกินน้ำอะ
โอ้แม่อูรวมกันกับอันเนี้ยแต่อันนี้ฟรีด้วยนะ อันเนี้ยยี่สิบสี่นะเนี่ยทั้งหมดเนี้ยยี่สิบสี่สิบหกสิบหกสิบหกหรือยี่สิบสี่
ใช่
แล้วก็แถมแถมอีกสี่ขวด
ใช่
ซื้อสี่ขวดแถมสี่ขวด
ถูกต้องพ่อเอ็มมีน้ำอะไรกินบ้างอะ
อ่า
แม่อู
ไปไหนกันแล้วมาเร็วลูก
สมอันเนี้ยจริงๆสองอันยี่สิบสี่ใช่ไหมแต่อันนี้มันรวมกันเป็นสิบหก
งงแล้วออมเล็ตมา
ตายที่สุด
ดูให้หน่อยพ่อเอ็ม เดี๋ยวเข้าใจอะไรผิดอีกออมเล็ตอะ
สองอันปกติยี่สิบสี่
สิบหกดูดิเมื่อกี้บอกสิบหกดูดิดูยังไงเป็นสิบหก
เก้าเก้า เก้า
ไม่เอาไม่เอา
ลดแค่บาทเดียวเองออมเล็ต
ลดห้าบาท
ใช่เหรอ ไป
โอ๊ย
ไปเอา
มาไหมมาเชียร์
หนูไม่กินกันหรอกลูก
อยากเอาไปปิ้งย่าง
ไปจ่ายตังค์ดีกว่า
เย่ได้ด้วย
ไม่เอาไม่เอาค่ะ ไม่เอาออมเล็ตออมเล็ตเก็บค่ะลูกไม่เอาลูก หนูไม่กินกันจริงจัง
ลูกกินจริงจัง
เก็บค่ะลูกไม่เอาค่ะ ไปเร็ว
ซื้อน้ำให้ออมเล็ตแบบฉ่ำๆมาไปน้ำโปรดเราเลย
ว้าว
ขอบ้านเหรอ
จริงเหรอ
ระวังรถ
เขาเปิดเฌอเบ็ทเหรอ บาย
กินเลยไหม
เรื่อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จู
โอ้พ่อเอ็มตุนมาเต็มเลย
มาม่าจูมาม่าดิ
นี่เราเอาให้ออมเล็ตให้ออมเล็ตเอาสไปซ์ไปให้พี่เขาไหมที่นั่งอยู่เป็นคอนเทนต์ไป
ให้ใคร อุ้ยพี่เขาหลับอยู่รบกวนเขาเอ็ม
หลับที่ไหนไม่หลับเมื่อกี้เขาลุกมามองอยู่เลย
เหรอ
ให้ออมเล็ตหรือเฌอเบ็ทดี
ให้พี่ไปดีกว่า
อ่าพี่ออมเล็ต
เอาเด็กกลัวไหม
เอาหลอดไปด้วยถือไป
เอาเอาเอาหนอนให้เขาเอง
ให้พี่เขาไม่
เราเอาหนอนให้เขา
อ่า ยื่นยื่นไปยื่นอ่าไป
ให้พี่ออมเล็ตไปคนเดียว
งั้นเดินไปด้วยกันแหละเดินไปด้วยกันไปก้าหน่อยบอกว่าเอาน้ำไหมคะบอกนี้ถ้าเขา
เอาน้ำมาฝากค่ะ
เอาน้ำไหมคะแค่นั้นแหละไปเดินไปเลย
นะคะ
เร็วทำความดีมองกล้องก่อนยิ้มยิ้มยิ้มมองกล้องเราจะทำความดีแล้วไปไปเอาไป
เอาเล็ตพูดหน่อยเร็ว พูดอะไรกับแม่อูก่อน
มาพี่เขาเอาแต่จะให้พี่เขา
บอกว่าอะไร
เหรอ
บอกว่าเอาน้ำมาฝากค่ะ
พี่เขาจะเอาไหมอ่ะ
ยื่นให้ก่อนเอาน้ำมาฝากค่ะแล้วเขาก็รับ ไม่ต้องวางนะคะเราจะยื่นให้เขา
ให้ที่มือนะลูก
เอาไป
ไปเฌอเบ็ทมาทางนี้ค่ะลูกมาทางนี้ เดี๋ยวรถมา
ซูมดูไหมลูกซูมดูหน่อย
เฌอเบ็ทเดี๋ยวรถมาลูก
อ่ะเอาเลยครับ
เออ
ไปไปลงมาเร็วไปมาเร็ว
ไป
เนี่ยเขาเรียกว่าทำความดี
ไปเก่งมาก เข้าใจไหม
ทำความดีไป
ไปโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ
ไปขึ้นรถ
ฝากกดไลค์
แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ SHERBET FUNNY นะคะ บ๊ายบาย
ใช่ค่ะ
เอาเลยเอาเลยนั่งหลังเลย
เน็ตด้านหลังนะคะ อุ้ยอุ้ยชนพี่ได้ไงลูก